สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาเริ่มกัน ต้นกันเลย ด้วย Samsung A30 นะครับ ตัวนี้ เวลาเรากดเปิดแล้ว เวลาเรากดดับ พอกดดับไปแล้ว หลังจากนั้นจะกดไม่ขึ้น กดยังไงก็กดไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรามีกัน2บอร์ด เอาบอร์ดมาเปลี่ยนก็ไม่หาย เราจะแก้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็คลิปนี้ก็ใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่าจะตัดต่อลงได้ เพราะว่า เอาเสียงจาก กล้องมาลงก็ เสียงไมค์ไม่ดีนะครับ ก็เลยต้อง ใช้เวลาใช้การพากย์ใส่เอานะครับ จะไม่มีการตัดต่อนะครับ คลิปนี้จะยาวๆเลยนะ ให้ ดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ให้ดูนะ กดเปิดแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะ จะไม่ลัดขั้นตอนนะครับ จะเอาแบบยาวๆอย่างนี้เลยให้ดูนะครับ ว่าตอนที่เราทำนะ จะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะ เพราะว่ากล้อง เอามาใส่ใหม่เนี้ย เลนส์มันจะยาวนะครับ ช่วงเลนส์มันจะยาว ทำให้เห็นได้ครึ่งเดียวนะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ ต้องย้ายข้างบน เนี่ยขึ้นแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะเช็คยังไงนะ เดี๋ยวให้ดูนะ ทำกันที2ตัวพร้อมกันเลยนะครับ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่2เนี่ย มันจะทำให้เรา นี่มาเปิดตัวนี้โชว์แล้ว ตอนแรกๆก็มันเป็นนะครับ ตอนนั้นเรายังจับอาการไม่ได้นะ ว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรนะครับ ทีแรกก็บอกคิดว่าเป็นที่เซ็นเซอร์นะครับ ไป warm เซ็นเซอร์ ทำความสะอาดเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็ไม่มีอะไรบังนะครับ สวยสะอาดนะครับ คิดว่าเป็นที่เม็ด power นะครับ เราก็ไปทำที่เม็ด power เหมือนกันนะครับ แต่ สองตัวนี้บอร์ดเหมือนกันนะครับ ทำไมอาการมันเหมือนกัน นะครับ ใครเจอบ้างนะครับ อาการแบบนี้ แบบว่ากด power ปุ๊บ ทำงานปกติพอกดดับปุ๊บไม่ขึ้นนะครับเนี่ยไม่ขึ้นนะครับเนี่ยแต่ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยคิด เราก็คิดมากแล้วนะครับ ช่างก็เริ่มกระวนกระวายแล้วนะครับ ยัดตูดก็ไม่ขึ้นนะครับ เอาสายชาร์จยัดตูดก็ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นรูปแบตไม่ขึ้นอะไรให้เห็นได้ยินแต่เสียงตึ๊ดอย่างเดียวนะครับ A30 ตัวนี้ตัวเก่าแล้วใคร เคยตกม้าตายตัวนี้บ้างนะครับกด power ดับแล้ว กดไม่ขึ้นอีกนะครับ เวลาเราปิดดับหน้าจอนะครับกดดับแล้ว กด ขึ้นมาไม่ขึ้นนะครับ ดูนะครับ มันจะมีเก็ตอยู่ตรงนี้นะครับว่า เกิดจากอะไรนะครับดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ คลิปที่เราลงทั้งหมดเป็นคลิปพากย์เสียงใส่นะครับเพราะว่า คลิปที่เราพูดในคลิปมันไม่มีเสียงออกมานะครับเพราะว่า เราไม่ได้ขยับตรงไมค์นะครับมันก็เลยมีเสียงซ่าซ่าซ่าอย่างเดียวนะครับ ก็แก้ปัญหาโดยการพากย์ใส่นะครับกว่าจะมาพากย์ได้นี่ก็ใช้เวลาเกือบอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เวลามัน มีน้อยลงนะครับ ทำงานเสร็จก็ต้องเร่งทำให้เสร็จนะครับ เวลาตัดต่อวิดีโอก็จะช้านิดนึงนะครับก็ตัดต่อแบบง่ายๆนะครับลัดรวบเอานะครับ ถ้าใครดูก็อาจจะมึนๆงงๆนิดนึงนะครับจะไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ เพราะเราทำหลายอย่างนะ กว่าจะทำได้นะครับ บางวันก็ ทำกว่าจะเสร็จก็ตีหนึ่งตีสองนะครับ ทำหลายตัวทำหลายอย่างนะครับ ในบรรดาช่างนะครับ เอาบอร์ดมาเช็คแล้ว ขอจิบกาแฟก่อน ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยขัดถูตรงเซ็นเซอร์แล้วก็ไม่ ปกติถ้ามีอะไรมาบังเซ็นเซอร์ก็จะ ไม่ได้นะครับนะเห็นไหม พอดับแล้วกดไม่ขึ้นนะครับ นี่แหละคือปัญหานะครับใครหลายๆคนก็อาจจะตกมาตายหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ คิดว่าช่าง เก่าๆก็อาจจะตกมาตายนะผมว่านะถ้าประสบการณ์ ในด้าน A30 เนี่ยครับแต่ละตัวมันอาการไม่เหมือนกันนะครับ งมเข็มอยู่หลายวันนะครับตัวนี้ ว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับ ผลสุดท้ายแล้วเราก็รู้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยลองผิดลองถูกกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าวิดีโอเราไม่มีการตัดนะครับไม่มีการเตรียมนะครับ ไม่มีการแบบว่า ตัวไหนไม่ได้แล้วเอามาลงนะครับที่ไม่ลงอีกเยอะแยะนะครับพอทำเสร็จแล้วนึกขึ้นได้ว่า วิดีโอไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะครับ ก็ต้อง ผ่านไปแล้วก็ผ่านเลยนะครับ ก็อยู่ในสมองนี่แหละครับบางทีก็ลูกค้าถามนะครับมีคนมาถามนะครับ ที่ติดตามเราใน YouTube นะครับก็ติดผู้ติดตามก็1 ถึง 1,000 คนกว่าคนแล้วครับแต่ว่ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้อง ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากรู้ก็เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วย Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปเราเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ ต้องการจะรู้ข้อมูลนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆดูต่อเลย อันนี้เรามาเช็คดูเซ็นเซอร์แล้วนะครับ มาลูบๆคลำๆหลายรอบแล้วนะครับเซ็นเซอร์เนี่ย เอ๊ะทำไมต้องมาสงสัยเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เวลาเปิดแล้วตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้แตะ ดับ แล้วก็เปิด แตะดับแล้วก็เปิด ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ หลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วนะที่ผมพูดมาตั้งนานแล้ว จะให้ดูตรงหน้างานนี้เลยนะครับว่า เราจะไม่ตัดต่อนะ ผมจะยังไม่บอกนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ให้เราไปเอ๊ะด้วยกันนะครับ เพราะคลิปนี้มันมีเอ๊ะนะขนาดช่างก็ยังเอ๊ะนะ เพราะทำไมถึงเอ๊ะ เพราะช่างก็ตกม้าตายเหมือนกันนะครับ ช่างก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ บางอย่าง เนี่ยมาดูกันไปเรื่อยๆครับ ทีนี้เรามาลองตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันมีอาการให้เราเห็นนะครับ ลองเปิดดูนะขันแล้วก็ลองเปิดให้ดู มันมี2ตัวนะครับตัวนี้ที่แรกเป็นนะครับ เอาวางไว้ละ ดูให้ดีนะครับ Samsung A30 ตัวนี้ ทีแรกก็เป็นเหมือนกันนะครับ พอสักพักหนึ่งมันกลับมาดีนะครับ เราดู เรามาแตะตัวนี้แล้วแตะยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับเอาไป warm แล้วนะครับ เอาบอร์ดไป warm แล้วนะครับ ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับให้ดูคลิปนี้ไว้นะครับ A30 นะครับอาการ พอดับแล้วเปิดไม่ขึ้นนะครับ พอกดดับแล้วเปิดไม่ขึ้นยัดตูดก็ไม่ขึ้นนะครับ จะเอาสายชาร์จยัดตูดก็ไม่ขึ้นนะครับ ได้ยินเสียงตึ้งอย่างเดียวนะครับภาพไม่ขึ้น ให้ไปดูนู่นนะครับ ตัวที่2นะครับตัวที่2ที่วางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นละ ตัวที่2นี้อาการทำไมมันดีนะครับ ลองตัวนี้ก่อน สองรอบแล้วนะครับเปลี่ยนสายชาร์จแล้วนะครับ ชาร์จก็ขึ้นปกตินะครับ ไม่มีอะไร จับตัวนี้มานะครับ แตะปุ๊บ ไม่ขึ้นเว้ย อาการยังไม่ดีนะ ลองดูเอา อธิบายไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะครับเริ่มอธิบายแล้วเริ่มหลงประเด็นแล้วนะครับ อาจเป็นที่บอร์ดหรือเปล่านะครับ หลายคนก็คงกังวลเหมือนผมนะครับ ว่า A30 เนี่ย แตะอีกรอบเอา มันเหมือนมีเทวดามาบอกนะครับ งมเข็มอยู่ตั้งนานนะครับ เอาแตะดูแตะอีกรอบนึง มันไม่ขึ้นเว้ยมันทำไมไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้น จับตัวนั้นมาอีกตัวนึง เริ่มรู้แล้วมั้ง ยังไม่เห็นแสง เอาอีกตัวเอารอบนึงสลับบอร์ด หรือว่าจะแกะทำเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ งัดออกมา มันเป็นที่แบตหรือเปล่า สลับแบตดูดิ สลับแบตดู ดูซิ เผื่อว่ามัน แบต ไม่ใช่ของมันแท้มันถึงมีปัญหานะครับสลับแบตดู แล้วก็กดเปิดดู ขึ้นแล้ว A30 ขึ้นมาแล้ว อันนี้ ตอนนี้แหละครับ ตอนที่ย้ายแบตมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันกลับมาดีนะครับตัวนี้ มันออกอาการให้เราเห็นนะ เปิดแล้ว ตัวนี้แหละครับจะเป็นเทวดาให้เรา ว่าอาการนี้ เดี๋ยวมาดูสักพักหนึ่งนะครับ ให้ดูละขึ้นทั้งสองตัวละ ดูซิว่า เราจะตกมาตายกันทั้งหมด เปิดแล้ว กดติ เนี่ยทำอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างไม่มีปัญหา มีปัญหาต้องกด power ดับนี่แหละครับ แล้วกดไม่ขึ้นนะครับ แตะยังไงก็แตะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย หลายคนเคยเจออาการนี้ไหม ไม่ว่าช่างเก่าหรือช่างใหม่ นะครับ อันนี้เราสอนสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าไม่รู้นะครับ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ หลายคนคนเก่าๆก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ทำไมไม่ขึ้นวะ เริ่มสงสัยแล้ว 2 บอร์ดนะครับ มันทำไมไม่เป็นอาการเดียวกันหมดเลยนะครับ 2 บอร์ดเนี้ยเป็นอาการเดียวกันนะครับ แตะ power แล้วไม่ขึ้นนะครับ มันเป็นที่แพรจอหรือเปล่า ลองดู สลับแพรจอครับ สลับแพรจอกด สลับแพรจอกด Samsung A30 สลับแพรจอแล้ว เราจะเอ๊ะไปพร้อมกันไหม แตะปึ้ม ขึ้นละ รอบที่2รอบที่3รอบที่4นะครับ ทำกันไป เดี๋ยวมาดูนะครับ คนดูก็อาจจะรำคาญผมแล้วนะครับ ผมไม่ตัดต่อนะครับนี่ผมจะให้ดูแบบตรงนี้เลย ผมจะให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับ ถ้าตัดต่อเดี๋ยวมันจะไม่รู้เรื่องนะครับ เนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ ดูกันไป โอเค ตัวนี้จอแสงมันจะ <coughs> เป็นจอเกรดต่ำนะครับ ตัวนี้เป็นจอราคา ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เนี่ย ให้ดูแสงละ เราเพิ่มแสงละ เอาแตะดับ แตะเปิด เห็นไหม ขึ้นแล้วครับ อันนี้ปกติแล้วทีนี้เริ่มรู้แล้วนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ เรามาทดสอบกันต่อไปนะครับ หลายๆคนอาจจะตกมาตายตรงนี้นะครับก็ขอบอกไว้เลยนะครับ เป็นที่ เนี่ยตัวนี้ปกตินะครับ ตัวที่2ที่จอธรรมดานะครับ ตัวจอ OLED ไม่ขึ้นนะครับ แต่จอธรรมดาเนี่ย ขึ้นแล้วนะครับ รู้แล้วครับเริ่มรู้แล้วครับ ตัวนี้เป็นที่ เนี่ยแผงแพร่ล่างนะเนี่ยกำลังงัดออกมาแล้ว ย้ายละเริ่มย้ายละ แผงตูดชาร์จล่างนะครับ ถ้าใครเจออาการนี้ เปลี่ยนละเปลี่ยนแผงต่อเครื่องนี้นะครับทุกท่านไม่เกียบการ์ดเต็มนะครับ การ์ดเต็ม มาต่อเครื่องนี้ตอนนี้เรารู้ปัญหาแล้วนะครับ ปัญหาตัวนี้อาจจะไม่ขึ้นนะครับเราสลับมาแล้ว ให้ดูนะ ลองกดดูนะ เดี๋ยวนะครับ ขอเอาใส่ไม้ก่อนนะพอดีการ์ดเต็มนะ ต้องบันทึกจากโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเค ขอตั้งตรงนี้ นะแป๊บนะครับ ขาตั้งเรามันไม่สูงนะครับเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง เราเอาแบบ real time เลยนะครับ ได้ไหมทุกคน ทุกท่านเอา นี่โอเค เอา หมุนมาทางนี้นิดนึง โอเค มันจะใกล้ไปนิดนะขยับนิดนึง ใกล้ไหม ติดขึ้นมาเองได้นะ ตรงนี้ ทำไมมันงบไปหน้าเอากลับมานิดนึงเอา โอเค ทีนี้ติดแล้วนะครับ ตอนนี้เรารู้ละ เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อนนะ ปึ้ม นี่ขึ้นแล้วนะ เนี่ยปิดได้ปิดเครื่องได้ด้วยนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะตัวนี้รับรองได้เลยไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมไม่ขึ้น ปัญหานะครับนี่ครับ มันไปเกี่ยวกันตรงไหนครับเนี่ย ทุกท่าน ตูดครับ แค่ตูดนะครับ เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ ทุกท่านครับ ซัมซุงนี่มันก็ซ่อนปัญหาไว้ใต้พรมให้เราตั้งเยอะนะครับ ให้เราหาปัญหาเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการล้าง บอร์ดล่างในตัวนี้นะดูดิว่ามันจะทำงานไหม บอร์ดนี้เรารู้ละแก้ปัญหาเราจบละ อันนี้ผมขอเอาตัวนี้ออกก่อนนะ ผมจะล้างรอนสันกันนะโอ้โหผมทำไปตั้งนั่นนะ ทีนี้ผมรู้แล้วโทรศัพท์ของผมแต่ละตัวนะครับ ปัญหาก็คงจะนี่แหละครับ อยู่ใต้พรมตรงนี้แหละครับ ที่เราหาไม่เจอนะครับ ดูนะครับว่าผมล้างตูดล่างนี้ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่มันไม่ทำงานนะครับ ดูว่าล้างตัวนี้แล้วมันจะทำงานไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยจุดใต้ตำตอนะครับซัมซุงแต่ละตัวเนี่ยมันเอาซ่อนมาไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ ไม่มีตายตัวนะครับ มนุษย์ มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับ อ้าวกดเข้าไป ไม่รู้ว่าตัวไหนที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เป็นสายเซ็นเซอร์1เส้นหรือเปล่านะครับ2เส้นเนี่ยแค่ตุดขยับ ตูดชาร์จตัวเดียวรู้เรื่องเลย แล้วเราทำมาตั้งลอง2วันนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ได้ย้ายตำแหน่ง ตรงนั้นจุดนี้ เปิด รอดูนะ อันนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับจบ เรารู้แล้วว่า เป็นที่แผงตูดล่างนะครับเสียนะครับ เนี่ย ก็ขึ้นแล้วทำงานแล้วครับ เนี่ยลองเอาสายชาร์จยัดดูนะครับ ดับแล้วนะ เราเอาสายชาร์จอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ขึ้นปกติละเนี่ย โอเค อันนี้นะจบงานนะครับ มาดูตัวนี้ ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตูดนะครับ เรารู้แล้วที่แน่ๆคือเป็นที่ตูดชาร์จนะครับ ศูนย์รวมคือตูดชาร์จ ไม่เกี่ยวกับเซนเซอร์นะครับ ที่เรากด power แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย โอเคนะ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยทับตะไคร้ให้ด้วยนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับฟันธง 100% เลยนะครับ เป็นที่ตูดล่างนะครับ เราแก้ปัญหามาเจอแล้วทั้งหมดแล้วทำทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ด้วยความบังเอิญนะครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้เราก็รู้เลยนะครับเรามี2ตัว3ตัวทำก็จะรู้ปัญหานะครับ บางทีบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ ไปหมดทุกอย่างนะครับ ก็เรียนรู้กับ หน้างานเรียนรู้หน้างานนะครับนี่แหละ ปริญญาก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยโอเคผม รู้แล้วเดี๋ยวนี้หาตูดมาเปลี่ยนกันนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ที่ติดตามกัน